ในช่วงที่ผมเรียนเนี่ยจะมีร้านตัดผมประจำของตัวผมอยู่ มันจะห่างจากบ้านผมไปประมาณสามร้อยเมตร อยู่ใกล้ๆกับตลาด ประมาณเก้าโมงถึงบ่ายหนึ่งเนี่ยจะมีกลุ่มคนแก่รวมตัวกันเล่นหมากรุกแบบมาราธอน เริ่มเก้าโมงเลิกสี่โมง และตัวหมากที่เขาเล่นเนี่ยไม่ใช่ตัวหมากรุกจริงๆอ่ะมันคือฝา ฝาแฟนต้าสไปซ์อะไรอย่างเงี้ยนะแบบตัวหนึ่งเขียวตัวหนึ่งฟ้าตัวหนึ่งแดงอ่ะตอนเด็กเล่นกันทุกวันนะตอนนี้ก็ยังเล่นกันอยู่แต่ก็น้อยลงว่าเล่นขนาดนี้คงจุติแล้วรอบนึงอ่ะร้านตัดผมที่ผมไปเนี่ยราคามันจะอยู่ที่สามสิบบาท สมัยนั้นถือว่าถูกสมัยนี้ถูกชิบหาย ตอนนี้ขึ้นราคาแล้วแต่สมัยนั้นคือถูกมากผมจะตัดทรงผมอยู่ทรงเดียวเลยตอนเรียนคือทรงนักเรียนเพราะมันจะได้ตัดแค่เดือนละครั้งแต่การที่กูตัดทรงนักเรียนตลอดช่วงเรียนเนี่ยทำให้กูโสดมาตลอดเช่นเดียวกันเจ้าของร้านตัดผมเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบมั้งกูไม่แน่ใจว่าอายุแกถึงหรือว่าหน้าแกพาไปผมผอมพูดน้อยๆอัธยาศัยดียิ้มเก่งร้านเล็กมีสองชั้นชั้นล่างเป็นร้านตัดผมชั้นบนน่าจะเป็นที่นอนเขาแหละไอ้ตรงที่รอคิวจะมีขายหัวเราะให้อ่านมันเป็นภาคที่ยังล้อแบบกินข้าวเปล่ากับภาพปลาทูอะตอนเด็กกูอ่านแล้วงงมากเลยมุกอะไรวะกูเลยหาหนังสือประเภทอื่นอ่านตอนนั้นก็เป็นครอบครัวตึงหนืดกับหัวแหลมแต่จะอ่านหัวแหลมมากกว่าเพราะมันเป็นความรู้รอบตัวเยอะครอบครัวตึงหนืดกูดูแล้วกูรู้สึกว่ามันสาระเยอะเกินไปกูเลยไม่ค่อยชอบผมมักจะไปร้านตัดผมช่วงเย็นตลอดไม่เคยเกินหกโมงเพราะเขาปิดห้าโมงแต่มีวันนึงที่ผมไปตัดในช่วงหนึ่งทุ่มเพราะว่าเป็นการตัดฉุกเฉินผมไปที่ร้านแล้วก็พบว่ามันปิดอย่างที่มันควรจะเป็นนั่นแหละแต่ผมยังเห็นไฟมันเปิดอยู่ข้างในและก็มีลุงผู้ชายคนนึงนอนอยู่ตรงโซฟามันเป็นโซฟารอคิวมันก็ไม่ใช่โซฟาหรอกมันเหมือนเก้าอี้ที่มีเบาะเขาลุกขึ้นมานั่งจากนอนเห็นผมควักมือก็เลยเข้าไปในร้านพอผมเข้าไปเขาทำหน้างงก็บอกร้านปิดแล้วแล้วควักมือทำไมคือสัญญาณควักมือมันเหมือนเป็นการไล่กับการเรียกอะและกูแยกไม่ออกอะเขาเหมือนเพิ่งตื่นแล้วเขาเหมือนไม่ควักมือร้อยเปอร์เซ็นต์มันเหมือนแบบเป็นการพัดเข้าหาตัวเองอะแล้วลุงคนนี้กูไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนเลยทรงก็ดูไม่เหมือนลูกค้าด้วยเขาใส่เสื้อกล้ามปาท่องโก๋อะรู้จักป่ะคือแบบลุงที่เขาขายปาท่องโก๋ใส่เสื้อกล้ามประเภทหนึ่งอะมันเป็น signature บ่งบอกว่านี่คืออะไรมันเหมือนร้านตัดผมมันมีอะไรม้วนๆอยู่ข้างหน้าร้านอะร้านปาท่องโก๋ก็จะมีลุงใส่เสื้อกล้ามประเภทนั้นอยู่อะลุงคนนี้นอกจากใส่เสื้อกล้ามแล้วเขาใส่กางเกงยีนลายทหารพอผมเข้ามาแล้วเหมือนเขาขี้เกียจไล่เขาก็เลยให้ผมมานั่งเก้าอี้ตัดผมสรุปแกคือช่างตัดผมพิเศษเหรอหรือว่าผัวเจ้าของร้านป้ากูหายไปไหนเหมือนกูเข้าผิดร้านหรือเปล่าก็ไม่น่าใช่มีอยู่ร้านเดียวที่เป็นร้านตัดผมผมไม่ได้ถามอะไรคุยกับคนไม่ค่อยเก่งตอนนั้นไปนั่งเก้าอี้กูไม่เคยเห็นร้านมืดขนาดนี้มาก่อนปกติจะมาเย็นๆเขาจะไม่ได้เปิดไฟแต่มันก็จะมีแสงจากพระอาทิตย์แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วมีแต่แสงไฟในร้านที่เป็นสีฟ้าหลีๆผีหลอกลุงแกยืดเส้นบิดซ้ายบิดขวาที่สำคัญเลยเขากระโดดตบกูช็อกมากตอนเด็กไม่คิดอะไรตอนโตไอ้ อะจุกกระจูจุกตอนเด็กก็ไม่คิดอะไรตอนโตขึ้นมาไอ้เหี้ยคนกระโดดตบอยู่ข้างหลังกูในร้านแคบๆมานะและกระโดดเป็นจริงเป็นจังเลยสิบยี่สิบทีอ่ะเขาเดินมาพร้อมกับเสียงกุญแจไปหยิบสเปรย์ฉีดน้ำมาฉีดใส่ผมผมเข้าใจว่าสเปรย์ฉีดน้ำของช่างตัดผมเนี่ยน่าจะมีสองโหมดนะก็คือฉีดแบบละอองกับฉีดเป็นเส้นเหมือนกับสเปรย์ทั่วไปนี่แหละแกตั้งสเปรย์ฉีดน้ำมาเป็นเส้นแต่แกฉีดเหมือนน้ำขวดนี้แม่งสี่หมื่นบาทอ่ะไม่รู้สึกถึงความชุ่มชื้นบนศีรษะเลยเชื้อราไม่เกิดขึ้นแน่นอนน้ำที่อยู่บนหัวตอนนี้อาจจะเป็นการจินตนาการของกูเองก็ได้ยังไม่ออกมาจากปากขวดเลยเป็นไปได้ว่าร้านนี้อาจจะตั้งอยู่ในจักรวาลแมดแม็กและเขาเอาแป้งมาทามันไม่ทาร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยมันเหมือนแบบมึงดูใน TikTok จีนนะแบบควักแป้งขึ้นมาแล้วก็ตบกลางอากาศเหนือหัวกูอะแล้วแป้งอะไรไม่รู้แม่งฟุ้งสัตว์เลยเหมือนพยายามจะทำลายทางเดินหายใจอะแล้วเขาเอามือมาลูบหัวกูมันหัวกูหมุนได้อะแบบเหมือนเอาอังดินเผาอะเหมือนก่อดินเผาอะเขาเดินไปหยิบกรรไกรวางกรรไกรหยิบแบตเตอรี่ขึ้นมาวางแบตเตอรี่หยิบกรรไกร วางกรรไกรกูว่าเขาสับสนณจุดๆนี้กูรู้แล้วเขาไม่ใช่ช่างตัดผมแน่ๆกูน่าจะเป็นหนูทดลองชะตากรรมกูเป็นหนังสยองขวัญแน่เริ่มตัดได้สักพักหนึ่งมันมีแมวลงมาจากชั้นสองเป็นลายปลาสลิดเขาน่าจะไม่ปล่อยให้มาตอนที่ร้านทำการปกติไม่แน่ใจว่าเคยเห็นไหมไม่มีเวลาไปดูกูโดนปั้นดินเผาอยู่อยู่ๆลุงแม่งกระซิบไอ้หนูอย่าไปทักแมวนะแมวมันดุมันกัดแขนขาดเลยว้ายถึงกูจะเด็กมากแต่กูก็ไม่ได้เชื่อคนง่ายลุงแม่งกระซิบเพิ่มเติมมีคนโดนมาแล้วโอ้โหมันไม่ใช่แมวแล้วมันนั่งกัดเนื้อคนเนี่ยมัน เอส ซี พี หรือกูกำลังเจอกฎการตัดผมตอนหนึ่งทุ่มครึ่งแค่ปั่นหัวกูยังไม่พอนะต้องเอาแมวมึงมาขู่กูด้วยหยิบแบตเตอรี่ขึ้นมาแกจับกลางกระบาลผมเหมือนลูกบาสแต่ออกแรงจับเหมือนลูกโบลิ่งดึงหัวกูหลุดดึงไปแล้วอันนี้กฎข้อที่สองใช่ไหมกฎข้อที่หนึ่งแมวผีกฎข้อที่สองคือคุณเห็นชายที่อยู่ในร้านตัดผมหนีออกมาให้เร็วที่สุดทำทำไมไม่บอกเดี๋ยวมันไม่กดสยองขวัญความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนเราไม่ควรมีความลับซึ่งกันและกันนะครับไอ้กฎเฮียนี้อย่างแรกเลยออกไปจากชีวิตกูลุงแกตัดได้สักพักหนึ่งก็ไม่ได้บาดนะแต่ก็ไม่ได้ดีอะไรความรู้สึกกูแต่องค์ประกอบอื่นกูไม่ปกติเลยทุกครั้งที่ขยับหัวกูเขาจับเหมือนกับจับจอยตู้ arcade ในร้านเกมอะอยากให้ลูกค้าก้มหัวเขากดเหมือนผลักกูล้มอะแล้วมือแกหยาบมากชอบจับหูกูอะที่ในคอหมูย่างแล้วเปล่านะแดกได้ไหมตัดเกือบเสร็จแล้วลุงแกบอกว่านั่งรอก่อนวางแบตเตอรี่ไว้บนโต๊ะแบตเตอรี่นี่ยังไม่ได้ปิดนะยังเปิดอยู่มัน อยู่นะและแกเดินไปไหนไม่รู้หลุดสายตากูไปแล้วกูอยู่คนเดียวกับแบตเตอรี่ที่เปิดค้างไว้อยู่มันจะเกิดเหตุการณ์ Final Destination ขึ้นหรือเปล่าแบตเตอรี่ตกโต๊ะอุ้ยโดนแมวแมววิ่งชนเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าล้มทับกูตายลุงแกกลับมาพร้อมกับขนมปังแผ่นไม่แน่ใจว่าเป็นขนมปังแผ่นทาแยมหรือว่าขนมปังสอดไส้เซเว่นแต่ที่เรารู้คือลุงแกมาพร้อมกับกลิ่นน้ำปลาเป็นไปได้ไหมว่าขนมปังแผ่นที่ลุงแกเอามาเนี่ยแยมหมดและก็เลยหยอดน้ำปลาลงไปแทนได้รสชาติเหมือนกันแต่อาจจะเป็นรสชาติที่ไม่คุ้นเคยหรือไม่ควรถูกคิดค้นมันเคยมีเหตุการณ์ตอนปิดเทอมป หก ของผมมันจะมีการฉลองก่อนปิดเทอมครูก็จะปล่อยให้เด็กอิสระทำอะไรกันไปอ่ะอาจจะแจกขนมแจกน้ำอัดลมตอนนั้นมันมีแจกแฟนต้าเขียวเหลืองอะไรอย่างนั้นอ่ะมีโค้กคนอยากได้โค้กมากแต่มีอยู่ประมาณสองขวดมันก็จะสุ่มกันไปอ่ะคนได้โค้กมันน้อยกว่าคนมันก็เลยอยากจะแย่งโค้กเว้ยมีเพื่อนผมคนนึงมันได้โค้กและมันกลัวโดนแย่งมันเลยใส่น้ำมันหอยลงไปในโค้กเพื่อไม่ให้คนแย่งสรุปได้ผลดีไม่มีใครแย่งมันกินมันกินเองไม่ได้ด้วยสงสัยรสชาติอยู่เหมือนกันนะว่ามันแดกได้ไหมอาจจะเป็นไปได้อยู่ก็ได้นะแบบว่าอาจจะเป็นรสชาติแบบหวานปลาเล่มปลาเล่มมันๆของน้ำมันหอยแต่อย่าไปลองเลยกูว่าท้องเสียแน่นอนกลับมาที่ขนมปังปริศนาว่าหยอดน้ำปลาหรือเปล่าจริงๆแล้วน้ำปลาอาจจะเข้ากับขนมปังก็ได้มันเหมือนกับข้าวคลุกน้ำปลาอะไรอย่างงี้ไหมเพราะขนมปังมันก็แป้งไม่เคยลองเชื่อว่าท้องไม่เสียแต่ไม่เจริญอาหารลุงแกเคี้ยวขนมปังหมดหยิบแบตเตอรี่เข้ามาตัดต่อเอามือมาแนบหน้าผากกูเป็นมือข้างเดียวกับที่จับขนมปังอนามัยอยู่ไหนนี่กูตัดผมในคุกหรือเปล่าและยังมีกลิ่นน้ำปลาอยู่นะอันเนี้ยแบบกฎข้อที่สามเลยถ้าได้กลิ่นน้ำปลาและห้ามทักเดี๋ยวผีน้ำปลาที่พนมปรากฏตัวขึ้นมาตอนที่กำลังตัดเสร็จเนี่ยลุงเขาถามว่าผมหนักเท่าไหร่ผมตอบไปว่าแปดสิบเหตุการณ์นี้มันมสองอะผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามอะลุงแกบอกว่าแบบนี้อ้วนอันตรายนะรู้เปล่ากินไก่เยอะดิรู้เปล่ากินไก่แล้วนมใหญ่นะกินไก่เกี่ยวอะไรวะลุงอ่านข่าวมาไก่มันฉีดสารเร่งโตคนกินเข้าไปแล้วนมใหญ่และตัวอ้วนมากเนี่ยหำยิ่งเล็กนะเหรอลุงโอ้โหขอบคุณที่จะให้ทราบนะนี่กูมาตัดผมแท้ๆจุดหมายอยากตัดผมความเป็นจริงได้คุยเรื่องโภชนาการคนสมัยก่อนอะคำบูลลี่อย่างหนึ่งคือการล้อว่านมใหญ่นี่แหละมันเป็นคำล้อทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยผู้ชายโดนก็อายผู้หญิงโดนก็อายพอตัดเสร็จกูกำลังจะลุกเขาเอามือมาปิดหูกูแล้วก็ดึงกูลงนั่ง ลุงผู้บอกว่าจะรีบไปไหนอย่าเพิ่งรีบไปดิต้องทำให้หูมัน relax ก่อนถ้าเดินออกไปตอนนี้นี่หูหลุดเลยนะลุงแม่งพูดกฎข้อที่สี่อ่ะห้ามเดินออกจากร้านถ้ายังไม่ได้ปิดหูไม่งั้นหูจะหลุดจริงๆเขาจะบอกเหตุผลก็ได้นะผมไม่รู้นะแบบหูปรับตัวไม่ทันได้ยินเสียงดังอย่างนี้เหรอก็พูดมาเลยก็ได้นะกูเป็นเด็กแต่กูก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นมึงก็บอกเหตุผลกูก็ได้ไม่ต้องพยายามกระชากหูกูออกโดนด่าด้วยนะแบบเนี่ยไม่ค่อยได้ตัดผมบ่อยอะดิเลยไม่ค่อยรู้กฎเขามันไม่ใช่กฎนะมันมันกฎสยองขวัญนะของลุงอะเดินออกจากร้านกลับบ้านกูไม่เคยเจอลุงอีกเลยยังกลับไปที่ร้านนั้นแต่ก็เจอเจ๊ปกติไม่เคยเจอลุงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นความทรงจำคนละมิติกับผมก็ได้ until then อะแต่ก็นั่นแหละจริงๆคลิปนี้ว่าจะลงให้ทันฮาโลวีนแต่ไม่น่าจะทันแล้วแหละเพราะฉะนั้นในกรณีที่เราไม่ได้เจอกันนะครับอย่างน้อยในคลิปนี้เราได้เจอกันพูดคุยกันแล้วก็จากลากันนะฮะ